กลับมาอีกครั้งกับรายการ Open Box the Series นะครับ วันนี้ก็ จะมา Open Box ตัว GARO ที่เป็นตัวซีรีส์ของโชซาคุซีรีส์นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นเหมือนชุดเกราะเหล็กก็คือเป็นตัว body คนมาสวมกับชุดเกราะอีกทีหนึ่งจะไม่เหมือนกับ ซีรีส์อื่นของกาโร่ที่จะเป็นตัวมาฮาคาโดที่จะเป็น ตัว ที่เป็น ตัวสวินมาเลย แต่อันเนี้ยมันจะเหมือนเป็น ตัวคนให้มาแล้วก็เป็นชุดเกราะสวมอีกทีหนึ่ง โอเค เรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้เลยเพิ่งมาถึงเลยของ ซึ่งกล่องก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ก็คือจะเป็นธีม สีดำกับ ทองโครเมียมของกาโร่ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆว่ามีชุดเกราะอะไรบ้าง โอเค เนี่ยก็คือ SOUCHAKU HENSHIN SERIES ก็คือเป็นซีรีส์ของเขานั่นเอง โอเค ข้างหลังก็จะมีรูป เกราะนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาก็จะลองให้ดูว่า ถ้าเราเห็นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นตัว หุ่นของคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวชุดเกราะ ที่เอามาสวมอีกทีก็จะมีในชุดก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีชุดเกราะ มีผ้าคลุมแล้วก็มีตัวดาบของกาโร่นะครับก็คือประกอบออกมาก็จะเป็น แบบนี้เลยลักษณะแบบนี้ จะเป็นสีทองโครเมียมตามในเรื่อง โอเค ข้างๆก็จะเป็นความนี้ไม่มีอะไรมาก โอเคงั้นเรามา แกะกันเลยดีกว่า โอเค อันนี้ก็ตัวนี้น่าจะออกมานานแล้วครับตั้งแต่ปี 2005 ถ้าจะไม่ผิด อ้อปี 2006 แต่ว่า ตัวโปรเจกต์กาโร่เนี่ยก็คือออกมาในปี 2005 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆเลย อาจจะเป็นตัวแรกที่ทำของเล่นกาโร่ออกมานะ โอเค ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้ามีตรงตัว body คน อันนี้ก็เป็นชุดเกราะก็จะเป็นตัวเหล็กนะครับ แล้วก็จะมี ผ้าคลุมกับ ตัวดาบแล้วก็ปลอกดาบ ในแผงที่ให้มาก็จะมีตัวนี้ด้วย อันนี้น่าจะไป ใบคู่มือประกอบเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกัน ก็จะมาให้มีประมาณนี้ครับก็คือมีคู่มือการประกอบ แล้วก็น่าจะเป็นใบ ส่งอะไรสักอย่าง นะครับ แล้วก็นี่ตั้งแต่ปี 2005 นั่นคือนานมากแล้วก็คือจะมี line up ตัวชุดเกราะ ด้วยว่ามีอะไรบ้างก็คืออันนี้ก็คือมีซีรีส์โฮโตะในสมัยนั้น อันนี้ก็เป็นซีรีส์ฮิบิกิ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นพวกตำรวจอวกาศ เกียร์บันอันนี้ก็ริวคิ อันนี้ก็เบรกอันนี้ก็ไฟ ก็คือมีประมาณนี้ครับ ในปีนั้นก็น่าจะเป็นลายที่จะออกในปีนั้นๆโอเคก็มาถึงตัวชุดเกราะของเราแล้ว โอเค มาเริ่มกันแกะกันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น ที่ค่อนข้างชอบเพราะว่าในซีรีส์ของมาไคคาโดชุดเกราะของกาโร่เขาจะไม่ได้เป็นสีแบบ โครเมียม ก็คือจะเป็นออกสีแบบ ทึบๆแต่อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์แบบสีโครเมียมตามในของเรื่องของกาโร่เลย โอเค พอแกะออกมาก็คือมีประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว body ของเขา ก็คือจะเหมือนกับซีรีส์อื่นๆที่เป็นเหมือนชุดเกราะในสมัยของพวกมาสค์ไรเดอร์อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะเป็นชุดเกราะสวม body อย่างนี้อีกทีก็คือ กับคนอีกทีนึงก็จะเป็นในยุคนี้นะแต่ก็จะมีการขยับข้อต่อได้เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ก่อน ฟิกูอาร์ตนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างแพงเพราะว่า มีความเขาเรียกว่าอะไร body สามารถขยับได้ในสมัยนั้นก็ถือว่าว้าวมากเลย อันนี้ก็ขยับได้นะ ข้อต่อยังแน่นอยู่ แต่ตัวเท้าก็จะเป็นเหล็กเพื่อให้สามารถ ยืนได้ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว ชุดเกราะกันเลย ก่อนอื่นก็จะมีตัวผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมก็จะให้มา ก็จะเป็น ยางเป็นยางแล้วก็มีทำลายทำสีไว้ก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นตัวดาบ รายละเอียดทั้งหมดก็ถือว่า ครบถ้วนนะ สวยงาม นี่จะเป็นตัวบอกดาบ ให้สวมกับตัวดาบจริงๆ โอเคอันนี้ มาถึงไฮไลท์ของเรากันบ้างนะครับก็จะเป็นตัวชุด เกราะละวันนี้โอเค เราเริ่มกันที่ หัวของกาโร่กันเลยดีกว่า นี่ครับหัวของกาโร่ ที่จริงทำรายละเอียดก็ถือว่าค่อนข้างจะครบอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเกาะส่วนหัวไหล่ แวววาวมากเลย อันนี้ก็เป็นส่วนของหน้าอกนะครับซึ่งวัสดุเนี่ย ก็คือน่าจะเป็น เหล็กไม่ก็ไดแคร์นะครับก็คือมีน้ำหนักอยู่ค่อนข้างมาก ถือว่าเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้เลย น่าจะเป็น ตัวเดียวของกาโร่ที่ออกมาเป็นเกราะเหล็กนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวก วัสดุพลาสติก สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นตัว กระโปรง ของชุด อันนี้เราให้ดูทุกชิ้นส่วนกันหมดแล้วเนาะ อันนี้จะมาสู่ขั้นตอนในการประกอบให้เป็นรูปร่าง เริ่มประกอบกันเลยดีกว่า โอเค ก็มาดูที่ตัว โอเค เรามาเริ่มกันที่ส่วนของ เกาะตรงหน้าอกก่อน ก็คือให้อ้า ตรงนี้ออกมา โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันที่เมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้เราลืมให้ดูไปว่าตรงนี้ที่เราบอกว่าสามารถทำเป็นผ้าคลุมได้อันนี้จะมาทำให้ดู นิดหน่อยนะครับ โอเคตรงนี้ โอเคก็ ดูเท่ขึ้นมาอีกหน่อย นี่ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ OPEN BOX THE SERIES คลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่